สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จินสิพามากินสุกี้โอ้ยจินยกบ่ได้ดอกจ้ะมันหก <laughs> มันเหี่ยก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะเป็นกำลังใจให้จินแหน่เด้อยังไงก็ขอบคุณหลายๆจ้ามื้อนี้มากินสุกี้ถ้วยยักษ์เลยจ้ามีลูกชิ้นมีกุ้งมี หมูสไลด์นี่หมูสไลด์นะจ๊ะ แซ่บๆนัวๆนำกันเลยจ้าซ้ำบักใหญ่เลยน้ำจิ้มจินใส่น้ำจิ้มสุกี้ กวางตุ้งพริกกะเหรี่ยงนะจ๊ะนี่เผ็ดๆเลยบ่ได้ว่าโฆษณาหรอกจินกินอันนี้มันแซ่บมันเผ็ดดีนะจ๊ะตั้งไว้นี่แหละว่าเป็นหยังหรอก <laughs> เนี่ยน้ำจิ้มสุกี้ นั่นแหละจ้าเอามากินกันเลยแซ่บๆเลย โอ้ย มาเด้อจ้าพี่น้องปองปายทั้งไก่ทั้งไก่โอ้ยถ้วยบักใหญ่เลยจ้ามีลูกชิ้นเต้าหู้นำ ซดน้ำก่อน มันล้นถ้วยมาแล้ว มีผักกาดขาวมีผักบุ้งแล้วจ้ะ กินเอาใส่ไปในนี่แหละ อันดับแรกต้อง ซดน้ำก่อนนะจ๊ะเนาะ หมูสไลด์ เนี่ยหมูสไลด์จ้ะ พูดนะพี่น้องเอ้ย มีทั้งหัวกุ้งมีทั้งกุ้ง มาแซ่บๆนำกันเลยจ้าพี่น้องเอ้ย <laughs> กุ้งก็มี ยั่วๆเลยจ้าหนูนะเส้น อุ๊ หมูสไลด์เนี่ย พูดนะกุ้ง นี่ก็กุ้ง กินตะเกียบเป็นบ่น้อพี่น้องเอ้ย นี่ไงกุ้ง หมูสไลด์ หมูมันก็สีขาวไปน้ำกันเลยนะจ๊ะเนาะ นี่เรายั่วๆเลยจ้า สดน้ำ นี่จ้ะหมูสไลด์ ไม่ลูกชิ้นเต้าหู้น้ำจ้ะเนี่ย ผักมันอยู่พี่เด้อจ้ะ จะได้กินบ่มื้อนี้ โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อจ้า มันต้องซดน้ำด้วยเนาะพี่น้องเนาะ ผักกาดขาวผักบุ้ง กินก็ นี่ไง นี่เลย โอ้โห มาจ้า เดี๋ยวเห็นบ่จ้ะคือจังมันขาวไปหมดเลยนะจ๊ะนะ หมูสไลด์จ้ะพี่น้องเนี่ยหมูสไลด์ หมูสไลด์แซ่บๆเลย ซดน้ำฮ้อนๆ โอ้ย แซ่บ แซ่บอีหลี หมูสไลด์พี่น้องเอ๋ย หมูสไลด์วุ้นเส้น สุกี้ วุ้นเส้นยั่วๆ เลยจ้า กุ้ง หมู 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 โอ้ สะใจพี่น้อง น้ำจิ้มกวางตุ้งแซ่บมาก เผ็ดๆ เป็นพริกกะเหรี่ยงนะจ๊ะ สำหรับคลิปกินสุกี้หมูสไลด์เต็มถ้วยเต็มชามเลยนะจ๊ะ กินบ่เบิดดอกหลายคัก จั่งใดจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย